อันนี้เป็น ขั้นตอน การ ดองนะคะ คือนาใส่น้ำเชื่อมแล้วนะคะเนี่ย ก็คือทีละเหยือกนะคะ ถังละเหยือกสลับไปสลับมาแล้วมันจะได้เท่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้คุณป้าขาเราจะมาแบ่งปันการทำขิงต้อนรับเทศกาลกินเจ เทศกาลกินเจนี่คุณป้าจะทำขิงขายทุกปีนะคะ ขิงดองสูตรคุณป้าขาเลาะ สูตรนี้ทำขายค่ะ คุณป้าใช้ขิงทั้งหมด สี่สิบ โล ป้าใช้นี่นะคะ นี่ปอกไปมั่งแล้วนะคะ ขั้นตอนการปอกก็คือ ปอกเปลือกอย่างนี้นะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเปล่า แล้วก็ล้างอีกหนึ่งครั้งนะคะ ล้างอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ถ้าใครมีเครื่องสไลด์ก็สไลด์นะคะ คุณป้าใช้เครื่องสไลด์ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้โถนี้นะคะ ใช้งานดีใช้งานง่ายค่ะ แป๊บเดียวขิง สี่สิบ โล พอปั่นเสร็จนะคะ สไลด์เสร็จเนี่ย คุณป้าก็จะเอามาดอง ในน้ำเกลือก่อนนะคะ ถังนี้น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ยี่สิบ ลิตรก็ใส่เกลือ อ่า สามทัพพีค่ะ ทัพพีใหญ่ๆ ทัพพีตักข้าวเนี่ยนะคะ สามหรือสี่ก็ได้เพราะว่าหนึ่งเพื่อไม่ให้อ่าขิงเราดำนะคะ เพื่อไม่ให้ขิงเราดำ แล้วก็ สองเพื่อลดความ เผ็ดของขิงลงได้นะคะ ก็จะแช่ไว้ประมาณ สามชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเอาออกค่ะ ส่วนของน้ำดองขิงนะคะ นี่คือน้ำดองก็ใช้น้ำส้มสาย สายชูนะคะ สิบสอง ขวดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ทั้งหมดนะคะ ขิงอ่า สี่สิบ โลเนี่ยใช้น้ำตาลทรายนะคะ ยี่สิบสอง กิโลนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ อ่า สิบสอง ขวด ต้มให้เดือดนะคะ ให้เดือดก็น้ำตาลละลายนั่นแหละค่ะ น้ำตาลละลายหมดหม้อเดือดนะ ก็ปิดแก๊สทิ้งไว้ให้เย็นเย็นสนิทเลยนะคะ ต้องให้เย็นนะคะ ถ้าไม่เย็นขิงเราจะตายนึ่งต้องให้น้ำเนี่ยเย็น ถ้าเราจะดองตอนเย็นๆนะคะ เราต้องต้มน้ำไว้ตั้งแต่ตอนเช้า ต้องให้แน่ใจว่าน้ำดองเราเย็นแล้วจริงๆถึงจะดองขิงได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณ แล้วเดี๋ยวคุณป้าค่ะ เราจะทำขั้นตอนการดองให้ดูนะคะ อันนี้คือวิธีการเตรียมเครื่องนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม เราดองขิงเราใส่เกลือไว้นะคะ รอจนน้ำเชื่อมเราเย็นนะคะ เราก็มาบีบ ขิง ออกจากน้ำเกลือนะคะ บีบขิงออกจากน้ำเกลือ แล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะได้ขิงเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวมาใส่นะคะ น้ำมะนาวสดเนี่ยค่ะ อันนี้ขิงสี่สิบโลป้าใช้มะนาวห้ากิโลนะคะ มะนาวแป้นห้ากิโลลูกใหญ่ๆเลยนะคะ บีบให้ได้น้ำนะคะ ก็มาคลุกเคล้ากับน้ำมะนาวนะคะ ขิงเราก็จะได้ออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือการขั้นตอนการที่เราจะดองแล้วนะคะ นี่ค่ะ บีบขิงออกจากน้ำเกลือนะคะ บีบให้ออกเยอะๆเลยนะคะ ให้ให้แบบว่าเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะเนี่ย แล้วเอาเนี่ยไปล้างน้ำเปล่านะคะ พอล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็บีบอีกครั้งหนึ่ง แล้วถึงจะมาดองได้นะคะ จะไม่ได้ไปดูให้ล้างน้ำเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะยืดยาวเกินไป นี่ค่ะ บีบขิงออกจากน้ำเกลือนี่นี่นี่นะ บีบขิงออกจากน้ำเกลือที่เราแช่ไว้เมื่อวานนี้นะ ขิงเราไม่ดำเลยเห็นไหมคะเนี่ย ขิงเราไม่ดำเลยนะคะ ก็บีบออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็บีบให้เป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยกายกระจายกระจายออกให้แห้งเลยนะ เนี่ย แล้วก็เอามาใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวเสร็จเราก็เทน้ำเชื่อมลง เดี๋ยวเราค่อยดูขั้นตอนการเทน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยป้าแนะนำไว้ถ้าเราทำเยอะนะคะ น้ำตาลทรายยี่สิบโลขึ้นไปค่ะ ถ้าเราจะดองขิงวันนี้นะคะ ป้าแนะนำให้ต้มน้ำเชื่อมนะคะ ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ มันใช้เวลาเย็นนานมากนะคะ เป็นวันนะคะ คือจะทำวันนี้เมื่อวานต้องทำน้ำเชื่อมไว้นะคะ พอทำขิงเสร็จน้ำเชื่อมเราเย็นพอดีเราได้ดองได้เลยนะคะนี่บีบขิงนะคะ บีบออกนะคะ ต้องใช้แรงผู้ชายนะคะ แรงผู้หญิงนี่บีบไม่ได้นะคะ ถ้าทำเยอะ ถ้าทำขายจริงๆก็ต้องมี อ่า เครื่องมือที่ดีแหละค่ะ อันนี้ป้าทำแค่เทศกาลกินเจ ทำขายเฉพาะเทศกาลกินเจนะคะ ทำหน้าอื่นป้าก็ไม่ได้ทำขายนะคะทำเทศกาลกินเจอย่างเดียวเนี่ย ทำไปสี่สิบโลก็พอดี อ่า กับลูกค้าที่เคยซื้อเคยขายกันนะคะ นี่ค่ะ ใครอยากได้ก็ออเดอร์ได้นะคะ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ ขิงดองนะคะ ออเดอร์ได้ ขิงดองบ้านๆ รับรองขั้นตอนผลิตสะอาดนะคะ พิถีพิถันทุกขั้นตอนนะคะ เป็นเครื่องมือใหม่ ไม่เคยเอาไปใช้ปนอย่างอื่นเลย จะเป็นเฉพาะเครื่องมือที่ไว้ทำของเจโดยเฉพาะ นะคะ นี่แหละค่ะ คือขั้นตอนการทำ อันนี้คือเราบีบน้ำออกจนเสร็จสรรพพร้อมที่จะใส่มะนาวแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการใส่น้ำมะนาวแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้ป้าก็คั้นน้ำมะนาวมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดู เอ็ม แอล ก่อนนะ นี่นะคะ อันนี้มะนาวก็คือป้าไม่ได้เอากองนะคะ บีบ แบบว่าอย่างนี้เลยใส่ลงไป เอาตะกร้าพลาสติกมากอง นี่นะคะ เดี๋ยวดูขนาดก่อนเมื่อกี้ดูไม่ชัด เจ็ดจุดห้าสิบ มิลลิลิตร คุณผู้ชม เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อ่ะ ต่อมันต่อขิง ขิงอะไรนะ ขิงยี่สิบโลจ้า พูดผิดพูดถูก บ้านข้างบ้านคุณป้ากำลังมีก่อสร้างนะ เสียงอีกกระทึกที่โคมนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น ขั้นตอน การ ดองนะคะ คือนาใส่น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เนี่ย ก็คือทีละเหยือกนะคะ ถังละเหยือกสลับไปสลับมาแล้วมันจะได้เท่ากันนะคะ ถังนี้เหยือกหนึ่งถังนี้เหยือกหนึ่งนะคะ นี่ถังละขิงถังละยี่สิบโลนะคะ น้ำน้ำเชื่อมก็ทีละเหยือก เหยือกเล็กเหยือกใหญ่ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ สรุปแล้วก็คือตักสลับกันนะคะ ถ้าไม่สลับกันก็คือนับเหยือก เหยือกนี่ห้าก็มา อ่า ถังนี้ห้าเหยือกก็มาใส่ถังนี้อีกห้าเหยือกอย่างนี้นะคะ ถังนี้สิบเหยือกก็มาใส่ถังนี้อีกสิบเหยือกอย่างนี้นะคะ อ่า ทั้งหมดถังละหกเหยือกเหรอ นี่ได้ถังละหกเหยือกนะคะคุณผู้ชม นะคะ เหยือกขนาด ใหญ่เลยของคุณป้านะคะ อ่า ขอบพระคุณที่รับชม คลิปของคุณป้าหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนทำมาค้าขายคนทำอาชีพต่างๆนะคะ อีกสามวันนะคะ เรามาดูชิมดูก็ได้ ถ้ายังไม่หวานนะคะ ยังไม่ถูกใจรสชาติยังไม่นัว แซ่บเราก็เติมน้ำตาล เพิ่มได้นะคะ ถ้ายังไม่หวานเนี่ย เติมน้ำตาลเพิ่มได้ เอาละค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปของคุณป้าขาเลาะนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากทำมาค้าขายอยากทำขิงดองในเทศกาลกินเจนี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ